คาเวอร์สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับกลับมาวันนี้เรามารีวิว สองพันยี่สิบหก Honda Farid Motorhome รุ่นใหม่ล่าสุดที่ผสมผสานความสะดวกสบายพื้นที่ใช้สอย และสมรรถนะได้อย่างลงตัวเหมาะสำหรับคนที่ชอบท่องเที่ยวทางไกล ใช้ชีวิตแบบ adventure หรือเดินทางพร้อมครอบครัวเป็นประจำ Honda รุ่นใหม่นี้อาจจะเกินกว่าที่คุณคาดหวังไว้ก็ได้ มาเริ่มกันที่ดีไซน์ภายนอกก่อน สองพันยี่สิบหก Honda Farid มาพร้อมตัวถังแบบ Aerodynamic ทันสมัย ไฟหน้า แอล อี ดี ดีไซน์เฉียบพร้อมไฟ ดี อาร์ แอล กระจกบังลมหน้าแบบพาโนรามาขนาดใหญ่ และเส้นสายด้านข้างที่คมชัดตัวรถฐานล้อยาว และหลังคาสูงทำให้มอเตอร์โฮมรุ่นนี้ดูโดดเด่นและมีความพรีเมียม ส่วนด้านท้ายมีไฟท้ายแบบแยก สอง ส่วน กล้องมองหลังและช่องเก็บของด้านนอกสำหรับอุปกรณ์เดินทาง Honda ยังใช้วัสดุน้ำหนักเบาเพื่อลดการสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงและเพิ่มความมั่นคงขณะขับขี่ ต่อไปคือภายในรถที่ถือเป็นจุดเด่นของรุ่นนี้ สองพันยี่สิบหก Honda Farid ให้ความรู้สึกเหมือนอพาร์ตเมนต์หรูขนาดย่อม เมื่อเปิดประตูเข้ามาจะพบพื้นที่นั่งเล่นกว้างขวางพร้อมโซฟานุ่ม โต๊ะอาหารปรับระดับได้และตู้เก็บของเหนือศีรษะด้านข้างเป็นโซนครัวที่มีอุปกรณ์ครบ ไม่ว่าจะเป็นเตาไฟฟ้าไมโครเวฟตู้เย็นซิงค์ล้างจานและพื้นที่เก็บของแบบจัดสรรอย่างดี พื้นที่ห้องนอนมีเตียง queen size ไฟส่องอ่านหนังสือและม่านบังสายตาห้องน้ำขนาดกระทัดรัดแต่ครบถ้วน ทั้งฝักบัวห้องน้ำแบบฟอลัสและระบบน้ำร้อนน้ำเย็น Honda ยังปรับปรุงฉนวนกันเสียงให้ดียิ่งขึ้น ทำให้บรรยากาศภายในเงียบสงบแม้จะขับบนทางหลวง ด้านสมรรถนะ สองพันยี่สิบหก Honda Farid ใช้เครื่องยนต์ไฮบริด สองจุดสี่ ลิตรให้การเร่งที่นุ่มนวลแรงบิดดีและประหยัดน้ำมันระบบกันสะเทือนปรับเซตมาสำหรับน้ำหนักมอเตอร์โฮมโดยเฉพาะ ทำให้การขับขี่มั่นคงและนั่งสบาย ส่วนระบบความปลอดภัยก็จัดเต็มทั้งระบบช่วยประคองเลนควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบควบคุมการทรงตัวและกล้องรอบคัน สำหรับราคา สองพันยี่สิบหก Honda Farid คาดว่าจะอยู่ระหว่างประมาณ ห้าหมื่นสองพัน ถึง ห้าหมื่นแปดพัน ดอลลาร์ ขึ้นอยู่กับออปชันและการตกแต่ง ถ้าคุณเป็นสายมอเตอร์โฮมชอบเดินทางและใช้ชีวิตบนท้องถนน Honda Farid สองพันยี่สิบหก ถือเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมากขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า คาเวอร์สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับกลับมาวันนี้เรามารีวิว สองพันยี่สิบหก Honda Farid Motorhome รุ่นใหม่ล่าสุดที่ผสมผสานความสะดวกสบายพื้นที่ใช้สอย และสมรรถนะได้อย่างลงตัวเหมาะสำหรับคนที่ชอบท่องเที่ยวทางไกล ใช้ชีวิตแบบ adventure หรือเดินทางพร้อมครอบครัวเป็นประจำ Honda รุ่นใหม่นี้อาจจะเกินกว่าที่คุณคาดหวังไว้ก็ได้ มาเริ่มกันที่ดีไซน์ภายนอกก่อน สองพันยี่สิบหก Honda Farid มาพร้อมตัวถังแบบ Aerodynamic ทันสมัย ไฟหน้า แอล อี ดี ดีไซน์เฉียบพร้อมไฟ ดี อาร์ แอล กระจกบังลมหน้าแบบพาโนรามาขนาดใหญ่ และเส้นสายด้านข้างที่คมชัดตัวรถฐานล้อยาว และหลังคาสูงทำให้มอเตอร์โฮมรุ่นนี้ดูโดดเด่นและมีความพรีเมียม ส่วนด้านท้ายมีไฟท้ายแบบแยก สอง ส่วน กล้องมองหลังและช่องเก็บของด้านนอกสำหรับอุปกรณ์เดินทาง Honda ยังใช้วัสดุน้ำหนักเบาเพื่อลดการสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงและเพิ่มความมั่นคงขณะขับขี่ ต่อไปคือภายในรถที่ถือเป็นจุดเด่นของรุ่นนี้ สองพันยี่สิบหก Honda Farid ให้ความรู้สึกเหมือนอพาร์ตเมนต์หรูขนาดย่อม เมื่อเปิดประตูเข้ามาจะพบพื้นที่นั่งเล่นกว้างขวางพร้อมโซฟานุ่ม โต๊ะอาหารปรับระดับได้และตู้เก็บของเหนือศีรษะด้านข้างเป็นโซนครัวที่มีอุปกรณ์ครบ ไม่ว่าจะเป็นเตาไฟฟ้าไมโครเวฟตู้เย็นซิงค์ล้างจานและพื้นที่เก็บของแบบจัดสรรอย่างดี พื้นที่ห้องนอนมีเตียง queen size ไฟส่องอ่านหนังสือและม่านบังสายตาห้องน้ำขนาดกระทัดรัดแต่ครบถ้วน ทั้งฝักบัวห้องน้ำแบบ flush และระบบน้ำร้อนน้ำเย็น Honda ยังปรับปรุงฉนวนกันเสียงให้ดียิ่งขึ้น ทำให้บรรยากาศภายในเงียบสงบแม้จะขับบนทางหลวง ด้านสมรรถนะ สองพันยี่สิบหก Honda Farid ใช้เครื่องยนต์ไฮบริด สองจุดสี่ ลิตร ให้การเร่งที่นุ่มนวลแรงบิดดีและประหยัดน้ำมันระบบกันสะเทือนปรับเซตมาสำหรับน้ำหนักมอเตอร์โฮมโดยเฉพาะ ทำให้การขับขี่มั่นคงและนั่งสบาย ส่วนระบบความปลอดภัยก็จัดเต็มทั้งระบบช่วยประคองเลนควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบควบคุมการทรงตัวและกล้องรอบคัน สำหรับราคา สองพันยี่สิบหก Honda Farid คาดว่าจะอยู่ระหว่างประมาณ ห้าหมื่นสองพัน ถึง ห้าหมื่นแปดพัน ดอลลาร์ ขึ้นอยู่กับออปชันและการตกแต่ง ถ้าคุณเป็นสายมอเตอร์โฮมชอบเดินทางและใช้ชีวิตบนท้องถนน Honda Farid สองพันยี่สิบหก ถือเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมากขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า คาเวอร์สวัสดีครับยินดีต้อนรับกลับมาวันนี้เรามารีวิว สองพันยี่สิบหก Honda Farid Motorhome รุ่นใหม่ล่าสุดที่ผสมผสานความสะดวกสบายพื้นที่ใช้สอยและสมรรถนะได้อย่างลงตัวเหมาะสำหรับคนที่ชอบท่องเที่ยวทางไกล ใช้ชีวิตแบบ adventure หรือเดินทางพร้อมครอบครัวเป็นประจำ Honda รุ่นใหม่นี้อาจจะเกินกว่าที่คุณคาดหวังไว้ก็ได้ มาเริ่มกันที่ดีไซน์ภายนอกก่อน สองพันยี่สิบหก Honda Farid มาพร้อมตัวถังแบบ Aerodynamic ทันสมัย ไฟหน้า แอล อี ดี ดีไซน์เฉียบพร้อมไฟ ดี อาร์ แอล กระจกบังลมหน้าแบบพาโนรามาขนาดใหญ่ และเส้นสายด้านข้างที่คมชัดตัวรถฐานล้อยาวและหลังคาสูงทำให้มอเตอร์โฮมรุ่นนี้ดูโดดเด่นและมีความพรีเมียม ส่วนด้านท้ายมีไฟท้ายแบบแยกสองส่วน กล้องมองหลังและช่องเก็บของด้านนอกสำหรับอุปกรณ์เดินทาง Honda ยังใช้วัสดุน้ำหนักเบาเพื่อลดการสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงและเพิ่มความมั่นคงขณะขับขี่ ต่อไปคือภายในรถที่ถือเป็นจุดเด่นของรุ่นนี้ สองพันยี่สิบหก Honda Farid ให้ความรู้สึกเหมือนอพาร์ตเมนต์หรูขนาดย่อม เมื่อเปิดประตูเข้ามาจะพบพื้นที่นั่งเล่นกว้างขวางพร้อมโซฟานุ่ม โต๊ะอาหารปรับระดับได้และตู้เก็บของเหนือศีรษะด้านข้างเป็นโซนครัวที่มีอุปกรณ์ครบ ไม่ว่าจะเป็นเตาไฟฟ้าไมโครเวฟตู้เย็นซิงค์ล้างจานและพื้นที่เก็บของแบบจัดสรรอย่างดี พื้นที่ห้องนอนมีเตียง queen size ไฟส่องอ่านหนังสือและม่านบังสายตาห้องน้ำขนาดกระทัดรัดแต่ครบถ้วน ทั้งฝักบัวห้องน้ำแบบ flush และระบบน้ำร้อนน้ำเย็น Honda ยังปรับปรุงฉนวนกันเสียงให้ดียิ่งขึ้น ทำให้บรรยากาศภายในเงียบสงบแม้จะขับบนทางหลวง ด้านสมรรถนะ สองพันยี่สิบหก Honda Farid ใช้เครื่องยนต์ไฮบริด สองจุดสี่ ลิตร ให้การเร่งที่นุ่มนวลแรงบิดดีและประหยัดน้ำมันระบบกันสะเทือนปรับเซตมาสำหรับน้ำหนักมอเตอร์โฮมโดยเฉพาะ ทำให้การขับขี่มั่นคงและนั่งสบาย ส่วนระบบความปลอดภัยก็จัดเต็มทั้งระบบช่วยประคองเลนควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบควบคุมการทรงตัวและกล้องรอบคัน สำหรับราคา สองพันยี่สิบหก Honda Farid คาดว่าจะอยู่ระหว่างประมาณ ห้าหมื่นสองพัน ถึง ห้าหมื่นแปดพัน ดอลลาร์ ขึ้นอยู่กับออปชันและการตกแต่ง ถ้าคุณเป็นสายมอเตอร์โฮมชอบเดินทางและใช้ชีวิตบนท้องถนน Honda Farid สองพันยี่สิบหก ถือเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมากขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า